ในปัจจุบันนะคะ มียอดผู้ติดเชื้อ COVID สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากเรานะคะต้องเช็คอาการเบื้องต้นแล้ว เรายังสามารถตรวจหาเชื้อ COVID สิบเก้า ได้ด้วยตนเอง โดยใช้ชุดตรวจ ATK หรือ Antigen Test Kit ค่ะ วันนี้นะคะเรามีวิธีการทิ้งชุดตรวจ ATK แบบง่ายๆมาฝากทุกคนกันค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องแยกทิ้งมีดังนี้ค่ะ กล่องชุด ATK เอกสารแนะนำการใช้ ซองใส่ตลับ ก้านสวอป ซองใส่ก้านสวอป ตลับทดสอบ หลอดเก็บตัวอย่าง ส่วนอุปกรณ์สำหรับแยกทิ้งนะคะ ปากกาเมจิก ซองคัดแยก สเปรย์แอลกอฮอล์ ถุงสำหรับใส่ขยะติดเชื้อ และถังสำหรับใส่ขยะติดเชื้อค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง แยกกล่องเปล่า เอกสารอื่นออกจากส่วนที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่ง ขั้นตอนที่สอง นำสิ่งที่ปนเปื้อนใส่ถุงพลาสติก เขียนข้างถุงขยะติดเชื้อ ขั้นตอนที่สาม ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อ ขั้นตอนที่สี่ ปิดถุงให้สนิทและมัดปากถุงให้เรียบร้อย และขั้นตอนสุดท้าย แยกทิ้งจากขยะทั่วไป หรือทิ้งในถังขยะติดเชื้อโดยเฉพาะ และทำความสะอาดมือ เราได้เห็นขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจ ATK อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยกันไปแล้วนะคะ เพียงแค่ทุกคนนะคะ ไม่ละเลย แยกทิ้งขยะติดเชื้ออย่างถูกต้องนะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการแพร่ระบาดของเชื้อ COVID สิบเก้า ได้อีกด้วยค่ะ